สวัสดีครับวันนี้จะพูดถึงการนำเสนอนะครับธุรกิจหงทอง888นะครับ และจะมีคนรู้จักกันและคนไม่รู้จักกันนะครับคน60กว่าล้านคนในประเทศไทยหรือคนต่างประเทศมีเป็นหลายร้อยหลายพันล้านคนเนี่ยเราจะนำเสนออย่างไงนะครับโดยเราจะ เอาธุรกิจนำหน้าหรือจะเอาสุขภาพนำหน้าหรือเอาความรู้สึกขายความศรัทธานำหน้านะครับ มันก็เป็นเรื่องยากนะครับถ้าคนรู้จักกันเนี่ยเขาก็รู้จักหน้าที่การงานเราก็รู้จักบางทีก็รู้นานๆเจอกันไม่เจอเราถามอยู่2ข้อเท่านั้นครับเป็นไงครับหน้าที่การงานเป็นยังไงนะครับในยุคนี้เศรษฐกิจอย่างนี้ดีไหมครับ โอ้แย่ ก็จะบอกว่าแย่หรืออะไรแล้วแต่นะครับไม่ค่อยดีเลยแล้วเรื่องสุขภาพล่ะครับเป็นยังไงบ้างโอ้สุขภาพก็ดีแต่ แล้วเพื่อนเราถามต่อเพื่อนพ้องน้องพี่พ่อแม่พี่น้องที่เรารู้จักเป็นยังไงบางคนก็จะบอกเป็นเบาหวานบ้างเป็นความดันบ้างเป็นอะไรบ้างบางคนก็อาจจะบอกว่าเสียชีวิตไปแล้วก็มีนะอย่างเงี้ยเราก็เก็บข้อมูลไว้ แล้วก็สร้างความสงสัยว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมุติว่าพี่น้องที่เราถามถึงเนี่ยเขาไม่สบายเนี่ย ด้วยความเป็นห่วงนะฉันไปเจอธุรกิจทำไปเจอสินค้าดีมาก อยากจะแต่เล่าให้ฟังกลัวคุณจะไม่เชื่อนะแต่จริงๆแล้วฉันได้ลองกินแล้วมันดีนะครับเอางี้ขอเบอร์โทรเบอร์ไลน์หน่อยแล้วจะให้ข้อมูลไปทีหลังนี่คือคนรู้จักกันเอาแค่นี้ ถ้าก็บอกว่าการเงินการงานไม่ดีเฮ้ยฉันไปเจอธุรกิจตัวใหม่กำลังบูมมากนะครับตอนก่อนฉันก็ไม่เชื่อหรอกเหมือนกับนายนะแต่วันนี้โอ้โหรายได้กำลังก่อเกิดนะครับอยากจะให้เธอมาลอง ศึกษาดูว่าแนวทางใหม่ๆเป็นธุรกิจใหม่ๆนะครับเป็นเรื่องของ ธุรกิจอีคอมเมิร์ซออนไลน์นะครับมาลองศึกษาดูแล้วบางทีอาจจะปลดล็อกชีวิตได้นะครับมานี่ก็ add เบอร์ไลน์เพื่อนพ้องน้องพี่ที่เรารู้จักกันไว้แล้วก็ค่อยต่อยอดทีหลังวันหลังก็เชิญมากินข้าวเชิญไปมาพบอาจารย์คิดหรือพบท่านประธานนะครับอันนี้คือคนรู้จักกัน ถ้าคนไม่รู้จักกันล่ะครับ แม่เยอะแยะไปงานบวชงานแต่งกฐินผ้าป่างานโอ้หลายอาชีพหรือไปทานอาหารโต๊ะผูกสายสัมพันธ์แนะนำตัวเองก่อนนะครับว่าเรากำลังทำอะไรโทษทีนะท่านท่านจะไปที่ไหนมาที่ไหนท่านเป็นคนจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยแม่คุ้นๆจังเลยเหมือนคนที่มีบุญ สัมพันธ์กันผมอยากจะรู้จักท่านก็ขอเบอร์โทรหน่อยขอเบอร์อะไรแต่เราต้องมอบเบอร์โทรหรือนำบัตรของเราให้ท่านก่อนนะครับไม่คนเหล่านั้นก่อนนะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งนี้ครับที่เรารู้จักกันนะครับผมเป็นฝ่ายการตลาดของบริษัทหงทอง88เรื่องสุขภาพนะครับถ้าใครมีปัญหาสุขภาพ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บต่างๆเนี่ยพร้อมที่จะให้คำปรึกษานะครับเพราะเรานี่มีทีมงานที่ปรึกษาเป็นที่ปรึกษาให้คำปรึกษาทุกๆคนนะครับดีมากสมุนไพรจีน78ชนิดอย่างนี้เป็นต้นนะครับและ add ไลน์ขอเบอร์โทรแล้วก็ถ้าเกิดพร้อมมีเวลาหน่อยก็ให้เข้า ดูใน YouTube คำว่าหงจือสมุนไพรแล้วก็จากกันไปจากนั้นก็ส่งไลน์ให้ติดตามงานจากอาทิตย์2อาทิตย์แล้ววันหลังก็เชิญมาพบอาจารย์คิดหรือเชิญไปพบท่านประธานธานุชนนงทองนะครับถ้าเป็นวิทยากรขายต่อขายตรงมาเราเข้าประเด็นเลยครับแน่ผมอยากจะเรียนเชิญมาเป็นวิทยากรมาเป็นอาจารย์ที่บรรยายช่วยบริษัทเราบริษัทของเรากำลังบูมถ้าเป็นอาจารย์ที่เกี่ยวกับบรรยายธุรกิจอยู่นะครับอันนี้ก็คือถ้าเป็นยายสายายมายายมียายสียายทั่วไปเดินกระโผกกระเพกไม่มีแรงคุณแม่เป็นอะไรคุณแม่ทานอะไรมาอยู่ทานแล้วโรงพยาบาลอยู่ไม่ก็ไม่ดีสักทีถ้าคุณแม่คุณพ่อคนเหล่านั้นพูดนี่ผมมาเจอสมุนไพรดีแต่ก่อนผมก็เคยป่วยหลายๆคนทานแล้วดีขึ้นหลายๆคนทานเขาก็มีสุขภาพดีนะครับเอาเบอร์ชัวร์ไปก่อนนะครับถ้ามีในรถถ้ามีสินค้าผลิตภัณฑ์ในรถก็เปิดให้ชิมนะครับถ้าไม่พร้อมก็ไม่ต้องเปิดนะครับแต่ขอเบอร์โทรขอเบอร์ไลน์และก็ให้เข้าไปดูใน YouTube เกี่ยวกับสมุนไพรของจือนี่คือวิธีการนำเสนอคนทั่วไปหาบุคลากรและสร้างสายสัมพันธ์สร้างตัวตนและแนะนำตัวเองว่าตัวเองเป็นใครมาจากที่ไหนและเคยมีประสบการณ์กับสมุนไพรตัวนี้มาอย่างไรแล้วค่อยต่อยอด step ที่2ที่3ไปเรื่อยๆนะครับหลังจากผ่านมา1อาทิตย์2อาทิตย์ค่อยๆโทรหาแต่ละคนและจะมีการตอบสนองขณะเดียวกันแล้วก็ทำหน้าที่เพิ่มเติมหาบุคลากรหาสมาชิกไปเรื่อยๆนะครับสวัสดีครับ